เบตันชัวร์รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดส้นเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจเบตันชัวร์รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลยเบตันชัวร์รับรู้คู่ทะเบียน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์กับยีน Breyton Sure ค่ะ วันนี้นะคะยินมาแนะนำรถเข้าใหม่ค่ะ เป็นรถตู้ครอบครัวอเนกประสงค์และที่สำคัญประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยค่ะ กับ Toyota Vellfire Hybrid E-four เป็นรถปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลค่ะ กับราคาถูกที่สุดในท้องตลาดค่ะ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ มาดูในส่วนของ body นะคะ ตัวรถคันนี้ก็เป็นสีขาวค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับประตูบานสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองบานเลยค่ะ ไปรับชมด้านในของเขากันดีกว่า คันนี้มาพร้อมกับภายในสีครีมค่ะ เป็นเบาะหนังกลับสะอาดสะอ้านเบาะไร้ที่ติไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นพนักวางแขนนะคะ มีมาให้รวมไปถึงที่วางแก้วน้ำ และด้านบนมีจอมอนิเตอร์นะคะ ขนาดใหญ่เลยค่ะ สิบสองจุดเก้า นิ้วมีมาให้ค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้เลยนะคะ ดูช่อง Breyton Sure ได้ยิ่งดีเลยค่ะ แอร์ด้านบนก็มีมาให้นะ ควบคุมทุกอย่างได้ตรงคอนโซลด้านบนเลย แถวที่นั่งคนขับพวงมาลัย multifunction เบาะปรับไฟฟ้านะคะ จอกลางมีมาให้ค่ะ และด้านบนนะคะ เขาก็ยังมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าที่สำคัญเลยคันนี้ที่หนูอยากจะแนะนำและชูธงนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดขับเคลื่อนสี่ล้อ อี โฟร์ ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยค่ะ เหมาะสำหรับขับไปรับลูกทุกวัน หรือว่าขับใช้งานทุกวันคันนี้ขับได้เอง หรือว่าจะจ้างคนขับก็ได้ หรือว่าขับเองก็ได้ อเนกประสงค์นั่งได้ถึง เจ็ด ที่นั่งเลยค่ะ คันนี้แนะนำแล้วราคาย่อมเยามากๆ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ มาดูต่อด้านท้าย คันนี้ก็มาพร้อมกับเอกลักษณ์ที่เป็นตัว Vellfire นะคะ ก็จะปั๊มเป็น Vellfire ค่ะ แล้วก็ตัว Hybrid E-four สปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรกนะคะ กล้องมองภาพขณะถอยจอดมีมาให้ครบค่ะ พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี ตามสไตล์ Vellfire นะคะ ฝาท้ายนะคะ เปิดเข้ามาด้านในก็สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะ เพราะว่าเขาเป็นรถอเนกประสงค์นั่งสบาย เดี๋ยวเราไปดูต่อห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดไฟฟ้า สี่ สูบ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า สำหรับใครที่สนใจคันนี้ฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น และเราก็ยังมาพร้อมกับรับประกันหลังการขายสูงสุดตามเงื่อนไข สอง ปี สองหมื่น โลอีกด้วย และรถของทาง Breyton Sure ทุกคันนะคะ ผ่านการตรวจสอบรองรับคุณภาพจาก Into Car Inspection มีใบ Certificate ให้เรียบร้อยแล้ว คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถของเราเป็นรถคุณภาพเกรด A อย่างแน่นอน สนใจรถของเรานะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือ เอส ไอ เอ ดี ดี เก้า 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 สำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ คันนี้ราคาคุ้มค่าแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม อื Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์